พายุดีเปรสชันที่ก่อตัวและเคลื่อนตัวมาที่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เมื่อพายุเจอกับมวลอากาศเย็นจะเคลื่อนตัวต่ำลงด้านหน้าของพายุจะส่งผลให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งแนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไรเมื่อพายุเจอกับมวลอากาศเย็นติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตลมระดับฐานเมฆในวันที่ สิบแปด ตุลาคมช่วงประมาณ ห้านาฬิกาเป็นต้นไปมีลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือรวมทั้งภาคกลางภาคตะวันออกส่วนภาคใต้จะเป็นลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ฝนจะตกหนักในวันนี้ที่ภาคใต้จากลมฝ่ายตะวันออกพายุดีเปรสชันที่อยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมจะทวีกำลังแรงและเมื่อเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ สิบเก้า ช่วงบ่ายจนถึงค่ำทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนเมื่อพายุเจอกับริมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมพายุจะเคลื่อนตัวต่ำลงอากาศจะแห้งจมตัวบริเวณตอนบนของไทยแต่เมื่อมีพายุจะเกิดความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ในระยะนี้ สิบแปด จนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือพายุเคลื่อนตัวต่ำลงและอาจสลายตัวบริเวณตามแนวชายฝั่งของประเทศเวียดนามด้านหน้าของพายุจะส่งผลให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยส่วนภาคใต้มีลมตะวันออกและลมพัดทวนเข็มนาฬิกาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างภาคใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมจะมีแนวปะทะอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าก่อนที่จะเข้าสู่อากาศหนาวเย็นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ปัจจัยการเข้าสู่ฤดูหนาวกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวเมื่อครบปัจจัยคือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องประกอบกับฝนลดลง เจ็ด วันติดต่อกันจะไม่มีฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงจะเข้าสู่เกณฑ์ฤดูหนาว สภาพอากาศของประเทศไทยในระยะนี้ยังคงมีความชื้นปกคลุมประเทศไทยจากลมฝ่ายตะวันออก ประกอบกับความชื้นที่อยู่ในภาคพื้นดิน ยังมีโอกาสเกิดฝนไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคในวันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนกันได้เล็กน้อย และมีมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงเช้าส่วนช่วงกลางวันยังมีอากาศค่อนข้างร้อนบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และตราด อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณตอนบนของไทย ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม บริเวณตอนบนของไทยคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มมีอากาศเย็นในช่วงเช้าๆ และมีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง และคาดว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ร่องมรสุมที่มีกำลังปานกลางจะพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบน ห่างจากฝั่งและทะเลอันดามันตอนบนนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พายุดีเปรสชันคาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ อาจส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทย ร่องมรสุมจะกลับมาพาดผ่านประเทศไทยประกอบกับลมฝ่ายตะวันออก พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุม บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ ระยะนี้ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย รวมทั้งภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันยังมีฝนตกต่อเนื่อง อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยเริ่มมีมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนจนถึงปานกลางไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบห้า พาดผ่านบริเวณตอนบนของไทยคือภาคเหนือระหว่างไอโซบาร์ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก ส่วนกลางจะเรียกว่าไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบห้า พาดผ่านที่เชียงใหม่ ลำปาง แพร่ น่าน เชียงราย และแม่ฮ่องสอนค่ะบริเวณประเทศไทยมีโอกาสเกิดฝนได้เพียงเล็กน้อยที่บริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอุดรธานีจะมีฝนเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยในช่วงค่ำคืนนี้มีฝนปล่อยเท่านั้น ส่วนภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนที่อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชรมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมือง อำเภอคลองลานและปางศิลาทอง จังหวัดพิจิตรมีฝนเล็กน้อยที่บึงนารางโพทะเลเป็นฝนปล่อยเท่านั้นค่ะ เริ่มมีฝนลดน้อยลงภาคกลางจะมีฝนที่อำเภอทองผาภูมิสังขบุรี ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ราชบุรีจะมีฝนที่บ้านคา ปากท่อ สมุทรปราการมีฝนเล็กน้อย ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ภาคตะวันออก จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอประจันตคามและนาดีมีฝนเล็กน้อยค่ะ และจังหวัดสระแก้วมีฝนบางเบา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างคือจังหวัดนครราชสีมาใกล้กับจังหวัดปราจีนบุรี จะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอวังน้ำเขียวค่ะ ภาคใต้ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า เช่น อำเภอหนองหญ้าปล้องแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี อำเภอปรานบุรีกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร อำเภอท่าแซะ อำเภอหลังสวน ละแมและพะโต๊ะ ฝนตก ฝนฟ้าคะนอง ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ส่วนจังหวัดพังงาจะมีฝนที่คุระบุรี ตะกั่วป่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีฝนตกหนักมากที่สุดที่เกาะพะงัน เกาะสมุยดอนสัก กาญจนดิษฐ์ ท่าชนะ วิภาวดีชัยยา บ้านตาขุน บ้านนาเดิม บ้านนาสาร พุนพิน พระแสง เคียนซา มีฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ขนอมสิชน นพพิตำ พิปูน ท่าสารา พรหมคีรี ฉวาง ถ้ำพนรา อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ลานสกา อำเภอนาบอนจะมีฝนเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะใกล้กับแนวชายฝั่ง สิชน ขนอม ท่าสารา เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักด้วยค่ะ ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าพี่น้องชาวสวนยางในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช อาจเปียกฝนหากออกกรีดยางในช่วงค่ำคืนก่อนถึงเช้าค่ะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ายังพบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่ย่านตาขาว ปะเหรียญ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล ส่วนภาคใต้ตอนล่าง สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส ท้องฟ้าครึ้ม มีฝนปรอยเกิดขึ้นเล็กน้อยที่อำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอยี่งอ บาเจาะ อัปเดตเส้นทางของพายุดีเปรสชันในวันที่ สิบแปด ตุลาคมคาดว่าจะเคลื่อนอยู่แนวชายฝั่งของประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมประมาณ สิบเก้า นาฬิกาจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้และพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนศูนย์กลางอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนศูนย์กลางของพายุมีความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พายุจะเคลื่อนตัวต่ำลงเพราะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนามตอนบน สปป.ลาว และประเทศไทย จึงทำให้พายุดังกล่าวอ่อนกำลังลงและสลายตัวบริเวณตามแนวชายฝั่งของประเทศเวียดนาม ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนด้านหน้าของพายุลมพัดทวนเข็มนาฬิกาจะหอบนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมในจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีเป็นฝนเล็กน้อยแต่จะมีลมพัดแรง เนื่องจากมวลอากาศเย็นจะกล่อนความชื้น ฝนจึงเกิดขึ้นได้เล็กน้อย ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนโดยเฉพาะตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ฝนตกในจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานีค่ะ บริเวณภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกยังมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ส่วนร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง ชุมพรจนถึงนครศรีธรรมราช ฝนจะตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำเกือบทุกวันค่ะ เช้าวันนี้เวลาประมาณ ห้านาฬิกา บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ช่วงบ่ายประมาณ สิบแปดนาฬิกาจะมีฝนบางเบาในจังหวัดอุตรดิตถ์ ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ เป็นฝนโปรย มีฝนเพียงแค่ไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นฝนเม็ดเล็กและฝนโปรย จากความชื้นที่ได้จากภาคพื้นดิน และลมฝ่ายตะวันออก มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงในช่วงกลางวันจนถึงช่วงค่ำ ทำให้เกิดฝนได้ เพราะอากาศร้อนชื้น ยังคงปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ในช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ สิบแปด จึงมีฝนได้เพียงเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงเช้าโอกาสเกิดฝนค่อนข้างน้อยเข้าสู่ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาจะมีฝนจากลมฝ่ายตะวันออก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้ส่วนตอนบนจะเรียกว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เมื่อลมพัดนำความชื้นผ่านทะเลจีนใต้เข้าปกคลุม ช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนโปรยที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ค่ะ มหาสารคามจะมีฝนบางพื้นที่ ได้แก่ พยัคฆภูมิพิสัย นาเชือก วาปีปทุม นาดูน ประมาณ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาฝนตกกันได้เล็กน้อยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนช่วงค่ำคืนมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ฝนจะลดลง มีลมพัดแรงจากลมหนาวค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางช่วงเช้าจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดราชบุรี อำเภอโพธาราม อำเภอเมืองราชบุรี จอมบึงสวนผึ้ง บ้านคา ฝนจะตกในช่วง ห้านาฬิกาจนถึง เจ็ดนาฬิกา สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการมีเมฆครึ้มอาจมีฝนโปรยในช่วงเช้า เข้าสู่ช่วงบ่าย บริเวณภาคกลางมีลมตะวันออกพัดเข้าปกคลุม จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่เปิลแม่วง ชุมตาบง ลาดยาว จะมีฝนได้เล็กน้อย อุทัยธานี อำเภอลานสัก สว่างอารมณ์ทับทัน จะมีฝนเล็กน้อย สุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้องอู่ทอง ฝนโปรย นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี ช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนได้เล็กน้อย รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ได้แก่ ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ รวมทั้งนครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ช่วงค่ำคืนในวันนี้ ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาจะมีฝนตกหนัก มีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่า ใกล้กับแนวชายฝั่ง ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาปะทะกับลมตะวันตกเฉียงใต้ ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ที่จังหวัดราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และปทุมธานีค่ะ ภาคตะวันออก ช่วงเช้าจะมีฝนปรอยเกิดขึ้นที่แหลมฉบังพัทยาสัตหีบ อำเภอเมืองชลบุรี ปลวกแดง บ้านฉาง นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ช่วงเช้าประมาณ ห้านาฬิกาจนถึง เจ็ดนาฬิกาหลังจากนั้นท้องฟ้าจะโปร่ง เข้าสู่ช่วงบ่าย จะมีฝนได้เล็กน้อยตามแนวชายฝั่งที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ช่วงศูนย์นาฬิกาของวันที่ สิบแปด จนถึงเช้าวันที่ สิบเก้า จะมีฝนเกิดขึ้นที่ชลบุรี แหลมฉบัง พัทยา สัตหีบ ระยอง ปลวกแดง นิคมพัฒนา บ้านฉาง บ้านค่าย อำเภอเมืองระยอง ฝนเริ่มบางเบาบริเวณภาคตะวันออก แต่ยังมีโอกาสเกิดฝนปล่อยขึ้นได้ ใกล้กับแนวชายฝั่งค่ะ บริเวณภาคใต้ ตั้งแต่ช่วง ห้านาฬิกาเริ่มมีฝนตกหนัก จากทิศทางของแนวลมพัดสอบมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ในจังหวัดเพชรบุรีจะมีฝนที่อำเภอเมืองเพชรบุรีชะอำ ท่ายาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มมีฝนตั้งแต่หัวหิน ปรานบุรี สามร้อยยอดกุยบุรี อำเภอเมือง ฝนตกหนักใกล้กับแนวชายฝั่งช่วง ห้านาฬิกาจนถึงประมาณ เจ็ดนาฬิกาค่ะ ส่วนทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยมีฝนปล่อย จังหวัดชุมพร อำเภอเมืองปะทิวท่าแซะ หลังสวนทุ่งตะโก ละแม มีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงเช้าจะมีฝนที่ท่าชนะชัยยาดอนสักเกาะพะงันเกาะสมุย นครศรีธรรมราชช่วงเช้าประมาณ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกามีฝนปล่อยที่ขนอมสิชนท่าสารา อำเภอเมือง ปากพนัง เชียนใหญ่ หัวไทรค่ะ จังหวัดสงขลามีฝนเล็กน้อยที่ระโนดกระแสสินสทิงพระ ช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด ฝนจะเริ่มตกหนักโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง เนื่องจากมีปลายแหลมยวนกั้นระหว่างลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าอ่าวไทย ทำให้บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงภาคใต้ตอนล่างมีฝนมาก ในช่วง สิบห้านาฬิกาฝนบางเบาที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนอง ส่วนที่พังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ตรังพัทลุง สตูลสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส ฝนจะตกหนักบางแห่ง สิบห้านาฬิกาฝนตกหนักที่ตะกัวป่ากระโปงท้ายเหมืองอำเภอเมืองพังงาตะกั่วทุ่ง จังหวัดกระบี่เขาพนม ปลายพญาอ่าวลึกอำเภอเมืองกระบี่ คลองท่อม เหนือคลอง และลำทับ เกาะลันตา จังหวัดสุราษฎร์ธานี บ้านนาเดิม บ้านนาสาร เวียงสะ พระแสง ชัยบุรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ฉวาง ถ้ำพนรา ทุ่งใหญ่ นาบอน บางขัน จังหวัดตรัง มีฝนได้เล็กน้อยที่รัศดาห้วยยอด อำเภอเมืองตรัง ส่วนที่กันตัง ย่านตาขาว ปะเหรียญ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น บริเวณจังหวัดสตูลจะมีฝนเล็กน้อยตั้งแต่อำเภอเมืองควนโดนท่าแพมะนังและงูค่ะ จังหวัดสงขลา ฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศมาเลเซียจะมีฝนได้เล็กน้อยที่สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย ส่วนยะลา อำเภอเมืองยะลา ยะหากาบังกรงปีนังบันนังสตาทานโตและเบตง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง นราธิวาสรือเสาะศรีสาครจะมีฝนเล็กน้อย อำเภอแว้งสุขิรินมีฝนเล็กน้อยค่ะ วันที่ สิบเก้า ช่วงเช้ายังมีโอกาสเกิดฝนที่ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง วันที่ สิบเก้า ช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนจะตกหนักบางแห่งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส ฝนยังคงตกต่อเนื่องในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ปริมาณฝนและความชื้นยังคงตกต่อเนื่องในระยะนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือ ปลายฝนต้นหนาวเมื่อมีฝนจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าประกอบด้วยค่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไปแล้ว ปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มลดน้อยลง รวมทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย ระยะนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่อากาศหนาวเย็นค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ